ยูฮู ก็สวัสดีชาวแฟนคลับเกม Minecraft ท่านกันด้วยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นเอาชีวิตรอดอู้ผมก็จะมาเล่นเอาชีวิตรอด snapshot ยี่สิบเอ็ด ดับเบิลยู สิบสี่ เอ เนาะคือเสียงมันดังขึ้นใช่ไหม ผมไปแอบเซตไมค์นิดหน่อยให้มันรับเสียงได้ดังขึ้นนิดนึงเนาะ โอเค ซึ่งคลิปนี้มันอาจจะดังขึ้นบ้างแหละนะฮะ ไม่รู้มันจะดังเกินไปหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ที่ผมดูในจออะ ดูในจอมัน ขึ้นสีแดง ปกติมันจะขึ้นแค่แถบสีเหลือง ซึ่งมันค่อนข้างเบาเนาะ โอเค อ่า ไว้ เดี๋ยวใน อี พี นี้เราจะไปต่อกันนะฮะ เราจะไปทำทางใน Nether ต่อ เดี๋ยวคิดว่าโปรเจกต์นี้เราอาจจะมาทำในโลกของเราด้วยเนาะ ถ้ามันไม่เดินทางไกลแบบข้ามทวีปขนาดนั้นน่ะ เราอาจจะใช้ในนี้ด้วยนะฮะ อย่างแรกที่ผมอยากจะได้ก็คือ อ่า ที่ผมอยากได้ก็จะมีบล็อกไฟอะไรก็ได้ ใจจริงอ่ะอยากได้ อยากได้ Sea Lantern มากกว่า แต่ว่าตอนนี้ผมยังหาไอ้ตัวนั้นไม่เจอเลย เดี๋ยวอนาคตในโปรเจกต์ผมหาแน่ ผมบอกเลย มันต้องได้ใช้อ่ะ เออ กินข้าวเพิ่งอิ่ม อาจจะพูดดูแบบ <laughs> นิดนึงเนาะ อ่า สิ่งที่เราต้องเตรียม เก็บ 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 อะไรที่ไม่จำเป็นกับเราเก็บออกให้หมดนะฮะ เก็บ อ่า protection ender เอ้ย ender pearl ไปด้วยดีกว่า สำรองไว้ เราจะไปขุดเอา nether quartz แล้วก็ craft เอ้ย เดี๋ยว nether quartz เหรอ nether quartz นี่ไง เอามาใช้หน่อยนิดนึง นี่ผมจะมา craft อย่างนี้นะฮะ แล้วก็จะเอาบล็อกพวกนี้ไปไปตกแต่งข้างในกัน ไป ผมว่ามันใช้แบบเยอะมาก มากๆอ่ะ ไม่รู้จะเสร็จวันไหน แต่ก็ทำไปเรื่อยๆแล้วกัน ให้เป็นรูปเป็นร่างเนาะ อ่า ผมว่าผมขุด ผมลงข้างล่างไปหา Nether Quartz ก่อนดีกว่า บล็อก glowstone เราค่อยมาขุดเอามันแล้วกัน เพราะว่า มันเอาไว้ตกแต่งแล้วก็กันมอนเกิดเฉยๆ ไม่รู้มันจะกันได้ ไม่รู้มันจะกันได้จริงหรือเปล่า ดอกธนูก็ไม่มี แอะ พิกลินช่วยด้วย หมูมันจะไล่งับตูดเรา ไม่น่าจะลงหรอกมั้ง ถ้าลงนี่ก็ซวยอ่ะ อ่า ไปตามทางบล็อกดินดีกว่า ไม่รู้มันเสียง ไม่รู้ว่าตอนที่ลงคลิปไปเสียงมันจะดังเกิน โอ๊ย แล้วจะ โยนทิ้งทำไมล่ะเฮ้ย ไม่รู้ว่าตอนที่ผมลงคลิปนี้ไปเสียงมันจะดังเกินไปหรือเปล่า เนาะ เดี๋ยวตอนตัดต่อค่อยไปลดเอาแล้วกัน เดี๋ยวผมว่าผมใส่คำเตือนไว้ก่อนดีกว่า คลิปนี้ ใส่คำเตือนไว้ก่อนว่ามีการปรับเสียง เนาะ มีการปรับเสียงให้มันดังขึ้น เพราะว่าคลิปที่ผ่านๆมาเสียงผมจะแบบเบาลงเบาลง ไม่ได้เบาลงบอกเบาตั้งแต่เริ่มเลย เพราะว่าผมยังไม่รู้วิธีเซตไมค์แบบละเอียดนะฮะ โดยส่วนตัวผมนะผมว่า <coughs> ไอ้บล็อกเนี้ยมันเป็นบล็อกที่คนที่เล่น Minecraft มาค่อนข้างนานอยู่สักพักจะคุ้นชินกับบล็อกนี้เนาะ เพราะว่าบล็อกนี้มันเป็นบล็อกเดียวที่ค่อนข้างจะเก่าแก่แล้วก็สวยด้วย ในการสร้างอะไรให้มันดูสวยๆผมจะใช้นี่เป็นส่วนมากแหละ คือมันจะมีขนแกะเป็นกรณีพิเศษแต่ว่าสำหรับผมผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ขนแกะอยู่ดีพูดจริงเลย ผมจะใช้เป็นไอ้บล็อกเวเนี่ย <laughs> ผมจะใช้เป็นไอ้บล็อกเนี่ยบ่อยมาก Nether Quartz ในโลกใหม่นี้ค่อนข้างเยอะแล้วมันเยอะอยู่แล้วอะเนี่ยโอ้มีทองด้วยข้างบน มันอยู่ด้านบนนู่นอะเราจะขุดตรงที่เราแค่ขุดได้ก็พอนะอย่าตายก็พอนะเพราะว่าชุดพวกนี้ โอ พี ทั้งนั้นเลย <laughs> อ่ะว่าจะพูดอยู่ลืมพูดนี่นะฮะ Protection สี่ ทอนสาม Protection สี่ Protection สี่ แล้วก็รองเท้า Feather Falling ผมไปแอบทำเบื้องหลังกับชาวบ้านมาเนาะมันก็เลยได้แบบของ โอ พี ขนาดนี้นะฮะนี่มี มี Efficiency ขุดไว้ด้วยแล้วก็ธนูตีแรงเนี่ยผมแอบไปทำเบื้องหลังมานะฮะเพราะว่าผมรู้สึกว่าจะทำทีต้องทำให้มันสุดไปเลยอยู่ข้างบนน่ะมันอยู่แต่ข้างบนน่ะหาที่อยู่ข้างล่างได้ไหมแต่วู้วู้เยอะมากไอ้บล็อกเอาพอร์ตนี่ผมว่าอนาคตเดี๋ยวผมเอาไปทำกับหมู่บ้านดีกว่าเนาะผมเป็นคนที่ชอบโทนสีขาวแต่สีที่ผมชอบเป็นคนชอบสีน้ำเงินฟ้าฟ้าด้วยเนาะสีไซแอนน่ะเออโอ้ยาก็ยักยายารู้ว่าโหลดแบบใหม่อย่ากระตุกข้างหน้ามีลาวานี่แบบอุ้ยมีแร่ทองเราจะมาหา Nether Quartz แร่ทองเรายังไม่อยากได้นายถ้าเราขุดนายเราจะเราจะโดนไอ้พวก piglin ล่ายังน้อยนิดแหละนี่แค่นิดน้อยนิดจริงๆโอ้โหฝั่งนี้มีฝั่งนี้มีเยอะด้วยเดี๋ยวอ่าเราทำอะไรเป็นสัญลักษณ์ดีไม่หลงนะไม่หลงนะอย่าหลงนะเรามีท็อตแค่นี้เองนะอะไรอ่ะทำไมโดดต่อกันโอ้ยเรียบๆอย่างนี้แหละดีจะได้หาแรงง่ายๆโอ้เวลสามสิบแล้วอ่ะ <laughs> ขุดแร่นี้ได้เวลเวลไวพอๆกับแร่ของชาวบ้านเลยอะไรอ่ะ Nether Fortress ที่ใหม่เอ้ยใช่ที่ใหม่ป่าวะหรือว่าเป็นอีกที่หนึ่งตรงนี้มี Nether Fortress เผื่ออยากมาเฮ้ยมาจากไหนอู้ อู้หูอู้หูไม่ตั้งตัวเลยดอกนี้ ยากันไฟก็ไม่มี เย้ได้ achievement ด้วย มาไม่ให้เราตั้งตัวเลย แหมเกาหัว เดี๋ยวนี้เรามีชุดดีๆแล้วเราเราเลยไม่กลัว ถ้าพวกใช้พวกชุดเหล็กอะไรพวกนี้หรือว่าเราไม่มีชุดนี่แบบ เราจะกลัวมันมาก โอ้สามชุดโอ้ย สามชุดกว่าๆวิ่งกลับไปเส้นทางเดิมดีกว่า เอาออกไปกูกลัวตีมึง อย่ามาใกล้ดิโอ้ เดี๋ยวก้มหน้าก่อน ไปไปไหนก็ไปเอนเดอร์ ไปไปไหนก็ไปคน อืม <laughs> ดูมันดูมัน พายฟักทองสักหน่อยไหมเพื่อน ไม่เอาอ่ะ โอ้น้ำบนนุ่นอือ มาอีกแล้ว ไม่มีธนูเฉยมานี่มานี่ โหโหไกลมากไกลมากไกลมาก <laughs> อืม โอเค นะฮะหลังจากที่ผมไปอ่าจะครับไม่หมดดีกว่า ไปขุด Nether Quartz แล้วก็ได้มาประมาณเกือบเกือบสี่ชุด อืม ซึ่งผมคิดว่ามันไม่พอแน่ๆเดี๋ยวค่อยไปหาขุดเบื้องหลังเอาแล้วกันเนาะ ตรงนี้มันเป็นสองช่อง แต่ว่าที่เราจะทำแต่ว่าที่เราทำเราจะทำไปสามคูณสาม อืมเอาตรงนี้เป็นห้องโถงแล้วกัน ไม่ได้ที่ขุดธรรมดามาด้วยสวย อันนี้ทำเป็นห้องโถงเนาะ อ่า โอ้แป๊บเดียวจะพังละ มีอัมเบรกไหมเนี่ยไม่มีอัมเบรก ก็ว่า ตอนนี้มันเป็น bedrock แล้วผมว่าผมจะทำปิดหลังคาเลยแล้วกัน โอเค ดูใช้ได้อยู่ อ่า glowstone มันนี้ ทำห้องไซส์นี้พอแล้วเนาะ อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ฝั่งนี้ก็วางเป็นห้าโอเคดูเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาอยู่ แล้วตรงนี้ผมก็จะทำเป็นทางไปเลยนะ ขุดเป็นสามคูณสามเนาะ จริงๆคือต้องขุดเผื่อไม่ต้องขุดเผื่อหรอกขุดไว้วางบล็อกไอ้พวกนี้ด้วย เราต้องทำทางเข้า นิดนึง ให้มันดูดีขึ้นมานิดนึง ตอนนี้ที่ผมสร้างตอนนี้ผมทำเป็นแบบจำลองคร่าวๆให้ดูก่อนนะฮะ ว่ามันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงเนาะ ผมจะทำวางเป็น glowstone เนาะอนาคตผมจะมาทุบ glowstone แล้วก็วางเป็น sea lantern แทนนะฮะหรืออาจจะไม่แก้ก็ได้ เปลี่ยนใจง่ายชิบหายโอ้ ถ้าวางน้ำแข็งมันก็ต้องใช้วางสแลบด้วยใช่ไหม งั้นเราขุดตรงนี้ออก จำที่ผมสร้าง channel นี้ขึ้นมาได้ไหม ใครที่ติดตามผมอยู่นานๆน่าจะรู้อยู่เนาะ channel นี้ที่ผมสร้างขึ้นมาเป็น channel สำหรับเกม Minecraft คือถ้าให้พูดตรงๆเลยช่วงนั้นก็เห่อกับเขา Minecraft ของเมืองเนาะ ผมก็เห่อกับเขา เห็นว่าคนอื่นทำแล้วมันดูดูเท่ไง มันได้อัพคลิปมันได้อัพอะไรไง ก็เลยอยากลองทำบ้าง อืม ใช้บล็อกเยอะมากอะ <laughs> จะเสร็จไหมเนี่ย โอ้โห ลองไปหา Nether quartz ฝั่งนู้นดีกว่า แล้วไปไปมามาทีนี้ผมก็แวะ หายไปจากวงการ Minecraft ลบลบคลิป Minecraft ออกด้วย ช่วงนั้นผมจำได้เลย จำขึ้นใจเลย ลบคลิป Minecraft ออกเพื่อที่จะไปผันตัวทำช่อง Vlog เนาะ ช่อง Vlog อะ แล้วทำได้สักประมาณปีสองปีมั้ง ปีนึงก็ทำไป รู้สึกว่ามันเหนื่อย ปีที่สองก็เลยเลิก แล้วก็ไม่ค่อยได้แตะ YouTube นับจากนั้นมา จนผมเรียนจบอะแล้วพอเริ่มมาทำงานนี่ผมรู้สึกว่าเวลาที่ว่างอะ เวลาที่ผมว่างจากการทำงานเนี่ย มันควรจะทำอะไรสักอย่างให้ตัวเองแบบ ไม่ได้เครียดจากการทำงานเนาะ แล้วผมก็นึกขึ้นได้ว่า เออ ผมยังมีช่องช่องหนึ่งนี่หว่าที่ผมยังไม่ได้ลบออก ผมก็เลยกลับมาทำแล้วก็เป็นคลิปชี้แจงที่ผมจะกลับมาทำใน ช่องนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะขึ้นตัว i ไว้แล้วกัน นี่ขึ้นตัว i ไว้ตรงนี้ นะฮะ จำได้ว่าด้านล่างตรงนี้เราเคยสปอนอยู่ แล้วตอนเราขุดขึ้นมาเราจำได้ว่าเราเคยเห็นอยู่ เคยเห็นตรงที่มันเป็นไบโอมหนึ่งอะ เนาะ ผมน่าจะสำรวจตรงนั้นได้ พูดจริงๆตอนนี้ก็เหงานิดหน่อยเนาะ มาเล่น Minecraft แคสเกมอยู่คนเดียว แต่อย่างน้อยก็ไม่ได้เหงาที่ผมไม่ได้เล่นคนเดียวจริงๆ ผมก็ยังแคสเกมให้ท่านผู้ชมได้ดูด้วยเนาะ ในอนาคตผมอาจจะเปิดเซิร์ฟเวอร์หรืออาจจะเล่นใน stream หมายถึงว่าอาจจะเล่นเล่นไป stream ไปอย่างนี้นะฮะ พูดตรงๆเลยว่าตอนนี้คอมผมก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอก แต่ก็อยากลองทำดูเผื่อมีใครแบบอยากลอง challenge ลองนั่นนี่ เดี๋ยวมันถ้ามีคนสนใจอยู่ระดับหนึ่งผมจะมาทำให้ ผมจะมา stream ให้นะฮะ เราจะหลงทางไม่เรามาเนี่ย อืม เอาบล็อกนี้วางเป็นทางแล้วกัน น่าจะเห็นเด่นชัดอยู่ เด่นชัดพออยู่ นิดๆหน่อยๆ อย่างน้อยก็ดีกว่าไม่เห็น เสียเวลาส่วนหนึ่งไปกับการหาแร่ Nether quartz เนาะ ถ้าตัวเองชอบที่จะใช้ขนแกะในการสร้างมันจะไม่มีปัญหาในการหาแร่ Nether quartz อย่างนี้เลย จริงๆมันมีอีกบล็อกนึงที่ที่สามารถหาได้ง่ายไม่แพ้กัน นั่นก็คือ อ่าเขาเรียกว่าอะไรคอนกรีตหรือเปล่า นั่นแหละ อันนั้นก็หาง่ายไม่แพ้กัน ใช้แค่กรวดทรายแล้วก็สี เราก็จะได้เป็นผงคอนกรีตมาเนาะ อันนี้จะทำง่ายมาก ถ้าใช้บูไอซ์มันจะเร็วมาก แต่ว่าไอตัวคอมผมมันจะโหลดแมปทันไหม ป้ายกลับไปทำให้มันเป็นรูปเป็นร่างดีกว่า ผมว่ากว่าจะหาแร่แล้วก็กว่าจะทำนี่ให้มันหมดนี่ได้ ใช้เวลาแบบนานมากแน่นอน ผมก็เลยคิดว่าผมทำให้ดูคร่าวๆเป็นตรงนี้ก่อนเนาะ ว่าผมจะทำเป็นยังไง หน้าตาแบบไหน แล้วเวลาผมใช้งานผมจะใช้งานยังไง นี่มีเรือด้วย เดี๋ยวผมจะใช้งานให้ดู ก็คือหลายๆคนน่าจะรู้จักทริคนี้แล้วแหละ ที่ผมเล่นนี่เป็น Minecraft Java เนาะ ใน Minecraft Bedrock ผมไม่รู้มันจะใช้วิธีนี้ได้เหมือนกันหรือเปล่า เพราะผมก็ยังไม่ได้ลองเหมือนกันอ่าอืมหนึ่งบล็อก ไปแล้วหนึ่งบล็อกฟรีๆตอนที่ผมจะใช้งานผมก็จะวางเรืออย่างนี้ แล้วก็เดินหน้าวืบเห็น speed มันไหม มันเร็วมากเลยนะเนี่ย speed มันค่อนข้างเร็วมากเลยนะ เนี่ยเนี่ย เป็นการเดินทางที่มันจะเร็วขึ้นมากเนาะวืบโอเค นึกว่าจะมีแค่ในโลก Overworld ใน Nether ก็มีแฮะ เอ้าวิ่งเข้าไป เออสวย อย่าเพิ่งถามนะว่าตอนนี้ผมมาโผล่ที่นี่ได้ยังไง คือตอนนี้ผมกำลังหา Nether Quartz แบบบ้าคลั่งมาก <laughs> ดูจากเวล ดูจากเวลห้าสิบแล้วอะ ตอนเริ่มเปิดคลิปเท่าไหร่ยี่สิบเองมั้ง หนึ่งสองสามผมมีบล็อกควอตเกือบเกือบห้าชุดแล้ว โอ้ มีเพิ่มอีก เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมกลับไปวางต่อดีกว่า เนาะ จะได้ดูเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น หลังจากบ้าขุดแร่มาตั้งนาน นี่ เราทำมาได้ค่อนข้างจะเริ่มไกลแล้วนะ ดีใจจังเห็นทุกอย่างของตัวเองมันเริ่มพัฒนาไปได้ไกลขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวลองซิ่งดูดีกว่า มันน่าจะเร็วมากๆเลยแน่ๆเลย ตอนนี้ที่ผมทำอย่างนี้ทำได้สั้นๆเองนะ สั้นๆเองนิดเดียวเอง นี่ดู speed มันนะอู้ค่อนข้างไวใช้ได้เลยนะ ไม่ต้องวิ่งให้เมื่อยอาหารแล้วอะแบบเนี่ยออกตัวแค่นี้ป๊าบโอ้โห ใช้ที่ขุดเหล็กได้แหละ แต่ว่าช้า <laughs> สุดท้ายเดี๋ยวเราก็จะไปแลกของกับชาวบ้านอยู่แล้ว เอาเอาเวลตรงนั้นเรามาซ่อมของดีกว่า ขุดกันไปยาวๆนะ ขุดแล้วก็วาง แล้วก็ขุดแล้วก็วาง ด้วยความที่อยาก ด้วยความที่อยากมีอะไรที่มันดูดีดูดี ไม่ดูสังขารตัวเองเลยว่าทำได้เยอะแค่ไหน อี พี เดียวไม่เสร็จ <laughs> คลิปที่แล้วก็บอกว่า อี พี เดียวไม่เสร็จ โอเค เดี๋ยวใน อี พี หน้า ไหนๆผมก็คราฟไอ้นี่มาแล้ว เดี๋ยวผมจะไปตามหาไอ้นี่กัน เนาะ จะไปตามหา stronghold แล้วก็ทำประตู Nether นะฮะ เพื่อที่จะ warp มายังโลก Nether แล้วก็ทำทางต่อไปอีกทางนึงนะครับผม โอเคก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ เย่ ตอนนี้ก็มาได้ไกลมากๆแล้ว ไม่คิดไม่ฝันว่าจะสร้างได้เยอะขนาดนี้นะ ถึงมันจะไม่เสร็จก็เถอะ โอ้ อืม โอ้โห
When I